ดอกไม้ อันนี้ดอกกินนี่หอมหอมเด้อพี่น้องเด้อ เอาพามาชมค่ะ พามาชม มื้อนี้ดอกไม้สวยๆ ดอกไม้สวยๆ จ้า หอมหอม หอมเลยจ้ะพี่น้อง หอมหอม ขอดมหน่อยอ่ะ โอ้ย หอมอ่ะ โอ้ย หอมหอม หอมจ้ะพี่น้องเอ้ย มีอยู่ข้างบ้านจ้ะ คือเอิ้นอีหยังนะ คือคล้ายๆ ดอกแก้วบ้านเฮา แต่บ่แม่นจ้ะ ดอกเพิ่นกลิ่นหอมแบบ ถ้าบานๆ นี่เนาะ โอ้ย หอมอบอวลเลยเด้อพี่น้อง ต้นใหญ่ๆ ต้นมันใหญ่ๆ สูงๆ ค่ะ ต้นสูงๆ ใหญ่ๆ เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย หอม กลิ่นหอมจังเลยตัวเอง หอมอะไรอย่างงี้ เปื้ย ทั้งสวยทั้งหอมจ้ะ <laughs> ทั้งสวยทั้งหอมเลยนะคะ ต้นบ่หลายปานใดค่ะพี่น้อง โอ้ย ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชม มื้อนี้พามา โอ้ ดอกไม้อ่ะ หอมอีหลีค่ะ โอ้ อีกจักหน่อยกะหอมตลบอบอวลค่ะ เอา พ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ เจอกันใหม่นะคะ ดอกไม้สวยๆ จ้า วันนี้หอมมากเลยตัวเอง ไปละค่ะ พ้อกันใหม่ค่ะ เสียงคนลือ น้องก็เลยเศร้า ว่าเป็นเมียเช่าของทหารฝรั่ง <coughs> สวยค่ะ <coughs> บานแล้วจ้าพี่น้อง กลิ่นเธอหอมอบอวลเลยนะคะ บ้านเฮาสิเอิ้นดอกหอมเดิกเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเฮาสิไข่ พอยามมื้อแลงมานี่ โอ้ย กลิ่นเจ้าพระคุณ สวยงามอร่ามแท้ บานแล้วค่ะ แล้วจากว่าที่ว่ามื้อนั้นมาเบิ่งจุ่มๆ แบบนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิจุ่มๆ แบบนี้ แต่ตอนนี้บานแล้ว หอมพี่น้อง หอมมากเลย เอา พามาเบิ่งแต่ดอกไม้นี่แหละจ้ะ ดอกไม้หอมๆ สวยงามจ้ะ มาพุ่มหนึ่งอยู่นี่จ้ะ มาพ้ออีกพุ่มหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งหมากน้อยมันค่ะ หมากแบบานนี้ โอ้ย นี่ เพิ่นเริ่มเขียวแล้วจ้ะ ออกมาเป็นหมากแล้วพี่น้อง เป็นลูกแล้วนะ อยู่ต่ำๆ เลย <laughs> หมู่ผัวก็จะได้มาเก็บกินได้ตรงนี้แหละจ้ะพี่น้อง เป็นพวงละจ้า เป็นพวงแล้วนะคะ อยู่ใกล้ๆ ค่ะ อยู่ต่ำๆ พอได้กินซุปไปแล้ว เบิ่งอีกป่าหนึ่งพี่น้อง ป่าดอกไม้เด้อ ต้นสูงเลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยจ้า เบิ่งซูมเบิ่งใกล้ๆ ค่ะ สีม่วงค่ะ สีม่วง สวยงามเลยค่ะพี่น้อง เป็นพวงๆ เลย โอ้ย กลิ่นของเธอนี่หอมตลบอบอวล บางคนก็แพ้เนาะจ้ะ ชอบกลิ่นหอมๆ จ้า พี่น้องจ้า เธอสวยงามค่ะ สวยมากเลย เป็นพวงเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย ต้น โอ้ นี่ ทั้งพุ้นก็เป็นช่อเลยค่ะ แบบยังสวยเลยพี่น้องเอ้ย สวยงามค่ะ เนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้เป็นแถวแบบนี้แหละจ้ะ เป็นกำแพงไปในโต เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นกำแพงค่ะ สวยงามจ้า ไปพ้อกันใหม่จ้ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับการรับชมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ สำหรับการรับชมวันนี้ พ้อกันใหม่ค่ะ